กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Challenge ใน TikTok นะครับ ถ้าท่านผู้ชมจำได้มันจะมีช่วงหนึ่งที่ analogorror มันดังนะครับ แล้วก็จะมีช่วงแบบว่า พิสูจน์ตัวตนหรือว่าถ้าหากเจอคนที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับคุณ ให้วิ่งหนีและไปซ่อนตัว ซึ่งมันก็คือ Challenge นี้นั่นเอง
If you see another person that looks identical to you, run away and hide.
อืม โอเค เสียงสาวก็จะมา อันนี้จากทางบ้านนะ โอ้ my ใช่ผมเมื่อวานผมทำลงไปแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะอันนี้ของผม
ถ้าหากคุณพบเจอกับใครที่รูปร่างเหมือนกับคุณ ให้วิ่งหนีและไปซ่อนตัว
โอเค คลิปอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับไป
Person that looks identical to you, run away and hide.
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษซะด้วย พูดถึงฟอนต์นะไม่ใช่ภาษาไม่ไม่ไม่ใช่เสียงพูดผิด โอเคเขาจะมาไม้ไหน โอ้ โอเคตะกี้ได้อยู่ อยู่ข้างล่างซะด้วยไอ้ที่ผมทำอยู่ข้างบนประตูนะครับอันนี้อยู่ข้างล่างประตู ได้อยู่นะขนลุกอยู่เอ่อ อันนี้น้องหมาเหรอ
See another person that looks identical to you, run away and hide.
เดี๋ยว น้องหมาก็เล่นกับเขาด้วยเหรอ เออก็อย่างว่านะครับ TikTok เราไม่รู้ อืมไหนอ่ะเอา แทบจะมองไม่เห็นนะครับว่าเป็นน้องหมา
That looks identical to you, run away and hide.
โอเค อือหือ โอ้ my <laughs> โอเค อย่าคาดหวังความน่ากลัวกับ TikTok ให้มากนะครับผมว่าความน่ากลัวกับความฮามันห้าสิบห้าสิบอะ TikTok เนี่ย
Person that looks identical to you, run away and hide.
อืม โอเคถ้าอ่ะไม่สนใจนะครับกดปิด โอ้อืม ไอ้ตะกี้ไม่เท่าไหร่แฮะ เหมือนจะหน้าขาวๆด้วยนะทาแป้งเหรอ
See another person that looks identical to you, run away and hide.
อือหือ หน้ายิ้มอีกหรือเปล่า อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหน้ายิ้มนะครับซึ่งอันที่ผมทำก็หน้ายิ้มเหมือนกันแต่ ทำไมหน้ายิ้มมันดูหลอนจังวะ
If you see another person that looks identical to you, run away and hide.
ผมไม่เห็นอะไรเลย เสียงมาโอม โอ้ ทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องนึงอ่ะเอ่ออีมิงอ่ะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ ร่างทรงเออนี่นี่นี่ช็อตนี้ หน้ามันจะโผล่ออกมาแบบนี้เลย
If you see another person that looks identical to you, run away and hide.
อืม มันเป็น template เลยหรือเปล่าวะเนี่ย ไหนอ่ะ อืมอันนี้น่าจะเป็นฟิลเตอร์หน้ายิ้มนะครับ ว่าแต่ฉีกยิ้มขนาดนี้มันเหมือนกันตรงไหน
If you see another person that looks identical to you,
โอเค ชาลิป ตันเหรอ
run away and hide.
อย่าจำอย่าจำนะ อะ คำสาประดับ TikTok <laughs> ชื่อคลิปเลยเนี่ย
Person that looks identical to you, run away and hide.
อืม โอเคจะน่ากลัวไหมอืม มีซ้ำสอง โอเคอันนี้เริ่มน่ากลัวมีซ้ำสาม
If you see another person
น่าจะมีอีกอันหนึ่งน่าจะซ้ำสามถ้าซ้ำสามนี่สุดยอดเลย
that looks identical to you, run away and hide.
อืม ไม่มีอะไรนะเออ ตัด โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแป๊บนึง ข้างหลังเหรอ โอ้ my โอเค โอ้ <laughs> เดี๋ยว มันจะจำไหมท่านผู้ชมพอจำไหม โอเคไม่จำ เอ่อตะกี้เขาตัดต่อ screenshot ลงมือถือนะครับผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ทำ screenshot ลงมือถือแล้วก็เปิดรูปภาพไปเลยอะไรแบบนี้คือถ้าเราสังเกต frame by frame อ่ะเราจะรู้ ต่อ
If you see another person that looks identical to you, run away and hide.
อืม ไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็ โอเค จำ ไม่
If you see
มีคนบอกว่าพี่แล้วปืนพี่ไปไหน <laughs> ผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่สตูบุรีรัมย์อยู่บ้านบุรีรัมย์เนี่ยครับไม่ได้เอาปืนมาด้วย
person that looks identical to you, run away and hide.
อือหือ โอเคเมิน แล้วก็เจอ อ่ามาลายข้างอีก แล้ว
If you see another person that looks identical to you,
โอเคไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเห็นอะไรข้าง หลัง
run away and hide.
ตะกี้ผมเห็นอะไรลอยอยู่ข้างหลัง
If you see another
โอเคไอ้ที่ผมสงสัยไม่ใช่ไปเจอคนซ้ำกันนะดูนี่อ่ะดูตรงมีดผม
Other person that looks identical to you, run away and hide.
โอเคผมสงสัยอันนี้มากกว่า มันคืออะไร
If you see another person that looks identical to you, run away and hide.
อืม มาแล้วครับอ่ามาแนวนี้บ่อย <laughs> ผมบอกแล้ว TikTok มันห้าสิบห้าสิบเนี่ยครับมันจะมีทั้งความฮา มีทั้งความหลอน ท่านผู้ชมคิดว่าไงเราจะสามารถไว้ใจ TikTok ได้ต่อไปไหม
Another person that looks identical to you, run away and hide.
อืม อืมอ่าเบื่ออ้าวมันคลีเช่นะครับ โอเค อ่า <laughs> ทำไมยิ่งดูกูยิ่งหาวะแต่อันที่มันจะน่ากลัวนะเนี่ย
Person that looks identical to you, run away and hide.
อืม แบตหมด หรือไฟดับ เฮ้ยนี่น่ากลัวแน่ หรือเปล่า
Hey, Sam?
แล้ว แซมว่าไง
Is my laptop charger up there?
ที่ ที่ชาร์จอยู่ไหน
I don't know.
ไม่รู้
Did you check?
ได้ดูหรือยัง น้ำตาไหลเลยว่ะหัวเราะตะกี้ โอเคอันนี้มาเป็นคลิปยาวแฮะ ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติผมพยายามสังเกตอยู่ อ่าเดี๋ยวไปดูในรถ มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอแบบนี้ อีกอีกคนหนึ่งดูในตู้อ่าในรถ ก็ยังไม่เจอ อะไรเนี่ย หืม อันนี้น่าสนใจแฮะ มันต้องมีอะไรสักอย่าง อาจจะเข็มขัดสั้นก็ได้ โอ้ไม่ เอียงเดสกะทำไมผมไม่เห็นอะไรเลย ผมเห็นแค่ ตู้ไปรษณีย์กับป้าย ไหนไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไหน อ๋ออยู่หลังป้ายเหรอ
Maddie, what the fuck?
เออไม่ดีอะไรวะเนี่ย
Maddie! It's not funny!
ไม่คานะเว้ย
I got it.
โอเคได้แล้วที่ชาร์จ
Maddie! Maddie!
เอ้า
Did you find it?
เจอแล้วเหรอ หาย ไม่หาย ยังไงก่อนสิ โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเข็มขัดสั้นชัวร์ หรือเปล่า เกี่ยวอะไรกับจี้ อือฮึ อียังเดสกะ เอ่อมาพอร์ตเรื่อง Doppelganger หรือเปล่านะครับถ้าใครเคยฟังเรื่อง Doppelganger นะครับมันประมาณว่าก็จะเห็นคนอีกคนนึงอะที่เหมือนเรา แล้วเราก็จะตาย โอเคคราวนี้ไม่มีไม่มีเทคบอกฮะเอ้ยไม่มีเสียงบอก เสียงดัง โอเคคราวนี้มาเป็นท่าทางอ้าวไม่ compilation แล้วล่ะ โอเค ผมไม่เห็นโอ้ อืมเทคนิคนี้ใช้ได้อยู่นะ แต่อย่าไปหลอกคนอื่นนะครับขี้แตก อืม แล้ว แล้ว โอ้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เหมือน ถามจริง มันเหมือนตรงไหนอันนี้ผมว่าไม่เหมือนแล้วล่ะ ใคร identity identify ว่าเหมือนเนี่ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมว่ามันเหมือนคนตะกี้หรือเปล่าผมว่าไม่ใช่ อ่าเราเห็นในข่าวซะด้วย อ่าอย่าจำจำชัวร์ โอ้ ไอ้ตะกี้ได้อยู่ อือฮึ โอเค รู้สึกว่าจะมามุกเดิมๆแล้ว นะครับ
If you see another person that looks identical to you, run away and hide.
อ่ะอีกสัก อัน อ่า อันนี้เขาดูคลิปด้วย ปิดซะเลย หืม ยังไม่จบ แล้ว ผมเห็นตะกี้ก็ไม่เหมือนนะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้ โอเค มันเริ่มซ้ำกันแล้วนะครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าคนทำเยอะ พอทำเยอะเสร็จปั๊บ มัน ไม่ต้องไปว่าคนอื่น ผมก็ทำแบบเขา <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ ลองให้คนจากทางบ้านทำดูดีเปล่า น่าสนุกไหม มีใครอยากทำบ้าง เมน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 